อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร step ใช่ไหม เฮ้ยอุ้ย เฮ้ย โอเคครับผมนะครับก็สวัสดีนะครับแฟนเกม Dragon Ball Dokkan Battle ทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมมีการอัปเดตนะครับของทางตัวเกมนะครับ ได้ทำการอัปเดตนะครับข้อมูลมามากมายเลยนะครับต้องบอกแบบนี้เนาะ รวมถึงนะครับทางตัวเกมนะครับได้ทำการอัปเดตตู้กาชาฟรีนะครับเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเฉลิมฉลอง 6 ปีนะครับให้กับทางผู้เล่นนะครับ ก็จะเป็นตู้นี้เป็นโกคูนะครับที่ชี้หน้าเราอยู่ตัวเนี้ยเนาะก็สามารถที่จะไปฟาร์ม ตั๋วมาแลกได้เลยนะครับผมสำหรับ ตู้นี้เนาะรวมถึง ยังสามารถที่จะใช้เพชร 250 เม็ดนะครับในการเปิด ได้ 1 ครั้งนะครับแต่ส่วนตัวผมมองนะ ผู้เล่นหน้าใหม่นะครับหรือผู้เล่นเก่านะครับเราคงไม่ไปเปิดกันอยู่แล้วเนาะเราใช้แค่เพชรฟรีนะครับที่เราฟาร์มได้ตามด่านนะครับตาม mission ของมันเนาะก็พอแล้วนะครับไม่แนะนำให้เปิด เอาเพชรไปเปิดตู้นี้เด็ดขาดนะครับเพราะวันที่ 30 เนาะตู้กาชาโดคัง Festival ก็จะมาแล้วเนาะ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับผมวันนี้นะครับผมจะมาเปิด ตู้กาชาตู้นี้ครับเป็นตู้กาชาที่เขาแจกตั๋วมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วล่ะครับคือแจกมาเรื่อยๆเลยเนาะทุกวันนะครับผมผู้เล่นก็จะรับกันนะครับแล้วก็จะสามารถที่จะมาเปิดตู้นี้ได้ต้องบอกว่าเป็นตู้ warm แล้วกันเนาะเป็นตู้ warm รอนะครับในตัว 6 ปีที่จะมาวันที่ 30 นั่นเองนะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่ามาดูนะครับว่าผมจะได้ LR จากตู้นี้หรือเปล่าเนาะถ้าไม่ได้ผมขอเป็นวิทก็ได้เนาะผมอยากได้มากเลยเนาะวิท นะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะเอาเข้าทีมจักรวาลที่ 7 ได้นะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะครับมันติแรกครับไปครับ โอเคขอแบบ LR เลย ชิมลาง LR ก่อนเนาะขอเป็น LR แล้วกัน มาครับปากีเบจิต้าบินมาด้วยเนาะโอ้โห ไปแล้วครับตัวแรก ผมเห็นในกลุ่มนะครับดราก้อนบอลนะเปิดกันได้หลายคนมากนะ LR ผมก็อยากมีโมเมนต์แบบนั้นบ้างเนาะ โอ้โห ไปครับ ไปยาวๆครับ โอเคครับเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับ เกลือไปแล้วครับผม เกลือไปแล้วครับไปครับไม่รอช้าครับ ขอ LR โกคูชี้หน้าดิมันมีไหมตู้เนี้ย โอ้โหเทพหยำฉามาครับให้ตายเถอะ โอ้โหครับ น่าจะเกลือเรียบร้อยครับ <laughs> เทพหยำฉามาตัวเดียวนะครับไม่เหลือครับแบบนี้ โอ้ข้ามยาวๆเลยครับ โอ้โหบอกว่าอยากได้วิทย์ก็ได้วิทย์สมใจเนาะต้องบอกอย่างนี้ บอกอยากได้วิทย์นะนั้นเอาไปเลยละกันโอ้โหเรียบร้อยครับ ผ่านไปอย่างไวนะครับไปครับต่อเนื่อง ต้องบอกว่า ทั้งโอ้โหแต่ทั้งมาโกฮังแต่ก็ ไม่น่าเกี่ยวเนาะ โอ้โหไปครับ ดูแล้วค่อนข้างดวงไม่ดีเนาะต้องบอกอย่างนี้ โอ้โห คนอื่นที่เขาเปิดได้เขาเรียกว่า LR นี่เขา ทำบุญด้วยอะไรกันต้องบอกงี้ เนาะ สุดยอดเลยครับคนที่เปิดได้ LR นะ ผมนับถือเลยเนาะจากตั๋วพวกนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่ผมเปิดตู้กาชาแล้วได้ LR จากตั๋วนี้น้อยมากเนาะ ใส่คนไม่มีดวงครับ แต่ถ้าเกลือตู้นี้แล้วไปตู้โดคังมาผมโอเคเนาะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะเฮ้ย17 78มาเหรอใช่ไหม โอ้ไม่ใช่แล้วครับ <laughs> แล้วเราก็เรียกว่าจะมี แอนิเมชันแปลกๆเนาะ เห็นมาเป็นตู้เป็นมาคู่กันเนาะ โอ้โห ไปครับ เฮ้ย เฮ้ย ท็อปโป สีม่วงผมยังไม่ได้โอเค โอเคนะครับเป็นท็อปโป เฮ้ยหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรมันเป็น step นะเพราะว่า17 18มาพร้อมกันมันอาจจะใช่ก็ได้เนาะ โอเคนะครับผมยังไม่ได้เนาะ สำหรับท็อปโปสีม่วงครับถือว่าโอเคเลยนะครับ เฮ้ย มาขนาดนี้แล้ว จีเลนแนวอาร์ต้องมาแล้วล่ะ โอ้โหจบเลยครับ จบแล้วครับอย่างนี้เฮ้ยได้หรือเปล่า โอ้โหจบเลยครับผมนึกว่าคุยลินกับหมายเลข18เนาะ18หรือ17ว่ะจะมี something อะไรหรือเปล่าเนาะ เฮ้ยจกแตก อีกทีนึง โอ้โห โอ้โห ไม่ ตัวอะไรครับเนี่ย เฮ้ย สองตัวเลย เฮ้ยจีเลนต้องมาแล้ว จีเลน เฮ้ย เฮ้ยจีเลน โอ้โห เราจะเปิดได้อีก multi หนึ่งเนาะเดี๋ยวมันเปิดได้ทีละ7ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราลองไปทีละใบเนาะ ขอจีเลนนะครับ จีเลนครับโอ้โห เกลือแน่นอนอย่างนี้ เกลือแน่นอนครับ โอ้โหทั้งบินมาตัวเดียว เน่งๆแล้วเป็นทั้งเด็กด้วยเนาะ เฮ้ย โอ้โห คือดิสโปท็อปโปดิสโปกลับไปนะ ท็อปโปมาหมดแล้วนะครับ ต้องมาแล้วครับจีเลนโอ้โห ปวดใจมากเนาะบินมาแต่ละตัว โอ้โห ไอคนที่เขาเปิดได้ LR กันนี่เขาสุดยอดนะ ยอมรับเลยนะครับตู้นี้เปิดได้ LR เนาะ โอเคครับเป็น multi สุดท้ายแล้วเนาะสำหรับตั๋วกาชาฟรีนะครับในครบรอบ เขาเรียกว่าอะไรครบรอบ6ปีมาดูครับ multi สุดท้ายนะครับคือแบบท็อปโปกับดิสโปมาหมดแล้วอ่ะจีเลนต้องมาแล้วครับไปครับจีเลน มาเถอะขอร้องเพื่อนๆนายมาหมดแล้ว มาเถอะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร step ใช่ไหม เฮ้ยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาวาลิดะ มาไหม เฮ้ย ลุ้น จีเลน เฮ้ยจีเลน จีเลน จีเลนกูขอร้องจีเลน จีเลนเถอะจีเลน จีเลนนะ <laughs> จีเลน เฮ้ยโอ้โห อยากไปลุ้นดิจีเลนครับ เฮ้ย เอาหรือว่าจะ เฟก จีเลนต้องมาแล้วครับ โอ้ ต้องบอกว่าเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ผมลุ้งไปแล้วเนาะ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ ต้องบอกว่าหลอกให้ตายใจนะครับผม ไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้จีเลนเนาะโอ้เสียดายมากๆเลยนะครับก็ เฮ้ย <laughs> ถือว่าออมรอ วันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ นะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปจัดเต็มกันในวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะก็ สำหรับวันนี้นะครับต้องบอกว่าใครที่เปิดได้ LR นะผมอิจฉาคนที่เปิดได้ LR นะครับจากตู้นี้เนาะโชว์กันเต็มเลยนะในกลุ่มนะครับก็ไม่เป็นไรผมขอให้ผมไปโชคดีตู้นู้นแล้วกันตู้นี้ถือว่าไล่ความเกลือไปแล้วกันเนาะ ผมไล่ความเกลือไปหลายตู้แล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม